ขอต้อนรับเข้าสู่เกม DDtank กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาลุยดันใหม่ระดับราชันนะครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดันกันก่อนนะครับ ว่าคือดันอะไร กดเข้าไปที่ Time Limit ได้เลย นั่นก็คือท่านเขานั่นเอง ท่านเขาเนี่ยจะสามารถ drop สัตว์เลี้ยงระดับเทพ มีระดับ legend ด้วย นั่นก็คือ Snow Queen นั่นเอง แล้วก็นกฟ้านะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ มีเป็นชิปนะ วันหนึ่งเราสามารถลงได้ทั้ง 3 ครั้งนะครับ ไม่ควรพลาดที่จะมาลงนะครับ ผมก็จะมีระยะเวลาบอกอยู่เนาะว่าวันไหนมีบ้างนะฮะโอเคก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะสามารถดูได้ที่ตารางเลย และก็ของที่ต้องเตรียมตัวนะครับ เราไปดูกันก่อนนะครับว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ผมแนะนำอาวุธผลไม้ไป 1 คนนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นตู้และกันนะครับ ก็จะเป็นพวกบ้านไฮโซชุดทีวี หรือจะเป็นระเบิด หรือจะเป็นปืนสายฟ้าแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น Love Boomerang ก็ได้เหมือนกัน แต่ที่จะแนะนำหลักๆ ก็จะเป็นพวกชุดทีวีมากกว่านะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถพรางตัวได้นะครับ คือข้อดีของชุดตู้เย็นมันก็คือการพรางตัวเนาะอ่ะในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างก็คือ ผลไม้ 1 ชิ้น ตู้ชุดทีวี 3 อันเลยก็ได้อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับแบบคร่าวๆต่อมาก็จะเป็นในเรื่อง rune ที่แนะนำนะครับให้ลง damage ไปเลยหลักๆนะครับ speed นี่ก็เอาตามเท่าที่มีก็พอหรือว่าถ้าเราไม่มี rune speed นะฮะใส่ rune อะไรไปแทนก็ได้ที่มันมีระดับสูงที่สุดจะเป็นระดับ 5 ระดับ 6 แต่ขอเป็น damage หน่อยละกันนะครับ มันจะได้มี damage แรงๆนิดนึงนะครับ เพื่อเอาไว้เคลียร์บอส ต่อมาก็คือในส่วนของ rune ฟ้านะครับ แนะนำก็คือภูมิคุ้มกันใส่ไปเลย 5 เม็ดนะครับ เพราะว่าในด่านเนี่ยเราจะโดนโลงศพสลบ ปกติเราจะโดนไข่สลบใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโลงศพสลบแทนนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ต่อไปฮะที่เหลือก็คือใส่เลือดไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมหา rune ที่มีเลเวลสูงๆ หรือระดับสูงๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ HP เยอะมากแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามีเลเวล 5 ใส่ไปได้เลยฮะ เห็นผลแน่นอนนะครับ เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ในที่นี้เดี๋ยวเราไปลงตี้นอกแล้วกันนะครับ มาลองดูว่า อาจจะลงกันไหวหรือเปล่านะครับ ท่านเขาเนี่ยมีดียังไง มีดี <laughs> แม่งโหดอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ คือเหมือนเอาหลายตัวมาผสมกันนะครับ ก็จะมี skill ปล่อยไฟ skill ปล่อยแสง แล้วก็ลูกน้องตบเนี่ยจะตบ 2 ตัวข้างๆนะครับ เราสามารถฆ่าลูกน้องก่อนก็ได้นะครับ เพื่อ ทำให้ลูกน้องเนี่ยมันตายจากไป แต่ลูกน้องมันไม่ใช่ว่าจะตายไปเลยนะฮะ มันจะเกิดมาเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้ยืนห่างกันเป็นช่องๆนะครับ เพราะว่าไอ้ skill สายฟ้าหรือคลื่นลงทัณฑ์เนี่ย มันจะแรงอยู่ในระดับต้นๆเลยนะครับผม ก็ให้ฆ่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยมันจะเกิดมาแค่ทีละตัวทีละตัวเท่านั้นเอง นะครับ โอเค มาดูรอบนี้ฮะเขาจะเปิด ulti เลยหรือเปล่า เหมือนจะไม่เปิด ulti นะครับ ก็ปาไปเอาตรงตา บุ้งโอ้โหแม่นจริงๆฮะคนนี้ บอกได้เลยว่าสุดยอดเห็นไหมครับตู้เย็นเนี่ยก็จะติดแบบนี้นั่นเองพรางตัวนะครับจะไม่โดน damage ไปอยู่ในระดับ1รอบนะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าผีมันจะตีหรือเปล่าแต่ท่านเขาฮะลงสายฟ้าไปแล้ว 5,000 ฮะ แรงไม่แรงดูเอาแล้วกันแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรากดกินเลือดหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ ตีท่านเขาแล้วกันเนาะอาจจะทำให้ติดสถานะกันก่อนเพื่อนของเราในตาหน้าก็จะได้ตีแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะฮะ สำหรับไอ้ตัวนี้นะ กัดก่อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตีตัวนี้ไปแล้วนะฮะ มันก็จะตายแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดมาอีก <laughs> มันตายแล้วมันเดี๋ยวมันก็เกิดมาอีกนะฮะ โอเค อีกกรณีหนึ่งก็คือนะครับให้ตู้เย็นเนี่ยตีตัวนี้อีกนะครับ ก็ตีให้ตายนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเขาจะตีตายหรือเปล่านะฮะ โอ้คนนี้ฉลาดนะครับก็มาตีข้างหลังก็จะโดนมาในดอกที่2นะโดนตัวนี้ต่อนะครับคนนี้ถือว่าเล่นเป็นอยู่ในระดับต้นๆเลย นะครับ damage ครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะไม่โดน เห็นไหมครับนี่ฮะก็จะโดนไปแล้วนะครับในเรื่องโลงสลบ ให้เราเนี่ยรีบตีโลงสลบนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่าโลงสลบเนี่ย มันจะระเบิดคล้ายไข่โดน damage เป็นหมื่นแน่นอนนะฮะเรียกได้ว่ารุนแรงโคตรๆเลยครับโอเคก็ปาแบบฉลาดนะฮะ2ดอกนะครับโดนอันนี้แตกแล้วก็ไปโดนบอสต่อนี่สวยหรูนะครับเป็นการ combo ทีมได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม นี่ฮะต่อมานะครับผีตัวนี้ก็จะมาตีตัวนี้ต่อก็ตีว่าไม่โดน damage ต่อฮะ จะเล่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีรูปแบบการเล่นอยู่หลายๆแบบ ก็เราเกือบตายนะ เดี๋ยวเราจะชาร์จแล้วกันนะครับในเรื่องชาร์จมือเนาะ โอเค เอาทิ้งไป ไม่มีเร่งเกจนะฮะแต่เราจะช่วยตีอะ damage เราก็ไม่ค่อยยักจะมีสักเท่าไหร่ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผม ถ้ามั่นใจในเรื่อง damage ให้ตีท่านเขาให้ตายได้เลยชาร์จตีนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยให้ตีลูกน้องต่อไปอีก นะครับแต่คนนี้บอกว่าไม่ไหวแล้วในเรื่อง damage โดนแน่นอน ตายไง <laughs> เราจะโดนไฟเผาหรือเปล่าก็นับ turn เอาแล้วกันนะครับว่าท่านเขามันจะปล่อย skill อะไรต่อนะครับตอนนี้ครับปล่อยเป็นสายฟ้า โดนไป 3,000 นะครับผีตบอีก 2,000 ก็ประมาณนี้ ดอกหนึ่งถือว่าเยอะโอเคเรามีในส่วนของเร่งเกตนะฮะ เร่งเกตแล้วเราก็อาจจะมาตีตรงนี้แล้วกันนะฮะ เป็น2ไปฮะ ปาไปฮะ กัดก่อนกัดก่อนกัดก่อน รอบหน้าน่าจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับ ต้องหวังที่เพื่อนเราว่า damage จะพอหรือเปล่านะฮะ วีน้อยก็ลงได้นะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเข้าใจ skill ของบอสมากแค่ไหน นะครับ เอาจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่ได้โหดแต่แค่ถ้าเราไม่รู้หรือไม่เป็นทีมเนี่ยเราก็จะตายนะครับในส่วนของท่านเขา โอเคนะครับเขากดเร่งเกตมาแล้วก็ระเบิดน่าจะเรียบร้อย ถ้า damage พอนะ พอไหมโอเคเรียบร้อย GGG ฮะ ติดคีไป2ทีก็จะ win แบบนี้นั่นเองแล้วของที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นพวกเศษแบบสุ่มนะครับผมชิปเศษของชิ้นส่วนกิฟฟอนถือว่าเยอะมากหรือกิฟฟินหรือฟิสกิน ได้มาถึง4ชิปด้วยกันนะครับ ก็กดต่อก็ได้นะ <laughs> แล้วในกรณีที่เราอยากเล่นชุดตู้เย็นหรือบ้านไฮโซนะครับเราก็ควรที่จะจัด rune ไปทาง damage ทั้งหมดนะครับไม่เอา speed เลยนะครับไม่มี speed ได้ยิ่งดีเพราะว่ายิ่งเราช้าเท่าไหร่ยิ่งดีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเรามีโจมตีสักประมาณ 1,100 1,200 อันนั้นจะ work มากแต่ตอนนี้มีประมาณ970นะครับก็ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงอันนี้เพราะว่าจะได้ลด speed ลงไปด้วย speed มันเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียสมดุลได้นะครับถ้าเพื่อนเรา speed ไม่เยอะพอหรือ damage ของเราไม่ทะลุ 1,001 นะครับมันจะปาโลงศพไม่ตายหรือผีไม่ค่อยตายนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาเป็นซูซาคุก็ได้นะครับแต่ในที่นี้เราจะใช้เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเราก็ไปลงกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับ ชุดตู้เย็นบ้านไฮโซนะครับเดี๋ยวหาทีมก่อนว่าจะมีคนลงกับเราหรือเปล่านะฮะ มีเป็นใช้ระเบิดฮะกับชุดตู้เย็นหมดเลยนะครับไม่มีใช้ผลไม้ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ โอเคนะครับก็อยู่ตำแหน่งที่โดนผีแน่นอน1ตัวนะฮะ โอเคแดคูล่าไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปาไปทางนี้แล้วกันนะฮะมีเพื่อนที่เร็วกว่าเราหรือเปล่าไม่มีครับผมไม่มีอันนี้ก็ค่อนข้างลำบากแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องกดโล่นะครับไม่งั้นเราจะตายก็แนะนำว่าให้ปาเนี่ยระหว่างหน้าแล้วก็รองเท้าแล้วกัน <laughs> เราจะได้ ทำ damage ทั้ง2ตัวนะครับเนี่ยมันไม่ตายนะครับก็คือเราจะไม่ได้พังตัวด้วย ถ้าไม่มีคนที่เร็วกว่าเรานะครับ ข้อเสียเลยก็คือการที่มี speed ไวเกินไปแล้วไม่มี damage ก็ยากเหมือนกันนะในการต่อสู้นะฮะอันนี้เพื่อนเราติดแล้วนะครับพรางตัวนะฮะต้องดูว่าเพื่อนเราเนี่ยจะช่วยเราหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ช่วยเนี่ยเราอาจจะโดน ในรอบหน้านะฟ้าผ่าตายก็ได้เหมือนกัน นะครับ ต้องดูก่อนว่า เขาจะช่วยเรามากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคนะครับผมปาไปประมาณ 60% ตัวนี้ฮะกด50นะครับ triple shot ว่าไงตายหรือเปล่าผีน้อยเรียบร้อยครับผมขอบคุณมากฮะ ตัวนี้ครับโดนสายฟ้าไป 4,700 นะครับตอนนี้เราสามารถชาร์จมือได้แต่เราไม่มีในส่วนของเร่งเกจนะครับเดี๋ยวเราจะปาธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ปาไปครับผม 2,700 ต้องชาร์จนะฮะแล้วก็เร่งเกตเดี๋ยวรอดูว่าในตาหน้าเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเร่งเกตมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราใช้ไปแล้วในรอบแรกนั่นเอง ก็เอาให้เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะเอาเลือดหรือโล่ โล่ก็ดีเลือดก็ได้แต่ถ้ามั่นใจในทีมให้เอาเลือดเพราะว่าจะฮิวได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาฮะโดนสลบนะครับให้เราเนี่ยช่วยกันตีในส่วนของตรงนี้นะครับแต่เรามีเร่งเกตนะฮะแต่ผมจะช่วยเพื่อนตีก่อนละกันมาดูว่าจะแตกหรือเปล่านะฮะแต่ผมว่าไม่น่าแตก damage ไม่พอขาดนิดเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าประมาณ 1,100 อ่ะจะอยู่ตัวนะครับก็คือเราจะได้ติด สถานะพังตัวด้วยนะครับ ในที่นี้คือผีมันจะออกมาตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ก็ ถ้าเราไม่ตีลงให้แตกนะครับจะโดนระเบิดตาย โอ้ปาไปฮะ 9,400 นะครับ ต้องให้เพื่อนช่วยแล้วล่ะว่าเขาจะปาลงสลบออกให้หรือเปล่านะฮะถ้าไม่ปาลงสลบออกให้นี่ผมว่าน่าจะมีดับดิ้นกันบ้างครับ เอาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ <laughs> รู้เรื่องฮะนี่นั่นเองครับผมโดนไป10,000ฮะลงสลบนะฮะ ก็ ปาเสร็จแล้วก็ชิ่งหนีด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ ตู้เย็นนะครับ คือมันจะมีท่านเขาลงมาใช่ไหม ลองดูแล้วกันว่ามันจะไปลงฝั่งไหนพยายามเดินแยกกันนะฮะหลักๆเลยนะฮะ โอเคเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนตีด้วย แล้วก็หาเพื่อนเนี่ยที่ speed ค่อนข้างไวหน่อยจะดีมาก อาวุธอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธที่ค่อนข้าง work แล้วก็ แจ่มอยู่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะตีแล้วกันนะฮะ โอเค เราจะเดินมาในส่วนของรับ damage แทนเพื่อนนะครับ กด heal ไหมฮะกด50เพราะว่าเราจะ พรางตัวด้วย นะครับนี่แล้วก็ให้เพื่อนเดินมาตรงนี้นะฮะ ถ้าเขาเดินนะ ก็จะหลบ damage ได้1ทีนะฮะ เหมือนเขาจะ เดินไปข้างหลังนะครับในส่วนตรงนี้ เอาแล้วไง ก็ต้องอย่างนั้นนะฮะโอเคชาร์จเป็นมือนะครับ รอบต่อไปนะครับเขาก็จะ ท่านเขาจะปล่อยสายฟ้า คือมันจะวนลูปอยู่ แล้วก็ผีมันก็จะสุ่มเกิดไปเรื่อยๆนะครับ พยายามช่วยกันตีไอ้ผีตรงนี้ด้วยจะดีมาก หรือถ้า damage เดือนะครับอย่างที่บอกว่า 1,100 1,200เนี่ยก็จะสังหารท่านเขาได้ไม่ยากนะฮะ โอเคตัวนี้โดนไปฮะ 2,000 กว่านะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะตีเก็บพังตัวไปในรอบหน้าแล้วกันเพื่อเราโดนในส่วนของไก่สลบนะฮะ ไม่เชิงไก่สลบสิ <laughs> โลงสลบ โอเคให้เราตีให้เราตี เหมือนเขาจะตีนะครับแต่ damage ไม่พอนะฮะ ขาดไปหน่อยนึงเราก็เก็บ ไว้เลยนะฮะ โอเคพรางตัว เดี๋ยวให้เพื่อนทำ damage ไปก่อนนะครับในจังหวะนี้ ลองดูว่าผีมันจะเกิดตรงไหนอีกแล้วท่านเขาเนี่ยจะใช้ skill อะไรใน turn ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับถ้าผลไม้เนี่ยมันช้ากว่านะฮะ ก็จะไม่ได้ช่วยเพื่อนสักเท่าไหร่นะครับในกรณีนี้ต้องเร่ง speed ของผลไม้ให้เร็วขึ้น สักนิดหนึ่งจะดีมาก มันจะได้กัดก่อนนะอีกอย่างเลยก็คือบอสจะได้ไม่ต้องเสีย turn ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนจะได้กด ในรอบหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา50ออกไปอันหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพื่อนเราคนนี้นะครับโดนลงสลบ ก็แน่นอนว่าเราต้องช่วยเขาก่อนนะครับ กด50ไปแล้วกันนะฮะจริงๆก็อยากชาร์จมือนะครับ แต่ต้องช่วยก่อน มันต้องช่วยก่อนมันต้องช่วยก่อน โอเคสวยหรูนะครับรอบนี้ อันนี้เพื่อนต้องฮิวแล้วล่ะตามคำเรียกร้องของเขาเลยนะครับเพราะว่าผีมันดันเกิดฝั่งนี้ <laughs> เขาว่าเลือด ก็พยายามอย่าเดินยืนอยู่ใกล้กันนะครับไม่งั้นมันจะโดนไฟแบบหมู่ เห็นไหมครับถ้ายืนอยู่ไกลเนี่ยโดนไฟก็จะน้อยแบบนี้นั่นเองรอบต่อไปนะครับเขาก็จะปล่อยสายฟ้าอีกก็จะเป็นการวนลูปนะครับแต่รอบต่อไปเนี่ย ผมนะครับก็จะทำการกดชาร์จมือแล้วนะฮะ สายฟ้าเนี่ยอาจจะโดนใครก็ได้นะครับระวังไว้ด้วยนะครับในที่นี้ สุ่มแรนดอมลงหัวใครก็คนนั้นแหละ มีเลงเกตเบิ้ล1 50เพื่อน กัดก่อนไหมกัดก่อนกัดก่อน เรามีตัว damage 2ตัวนะปล่อยผีไปก่อน ตัวนี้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 ท่านเขาท่านเขา โอ้จบเลยนะ <laughs> ก็ตามนั้น damage ไม่ได้ ก็คือถ้ากัดก่อนไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ บอสจะตายเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าโดน damage เพิ่มตั้ง 30% ถือว่าเยอะพอสมควรนะ นี่ฮะโดนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งเรานะฮะ ก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆก็อยากเดินไปไกลๆหน่อยนะแต่เดี๋ยวอิดจะตายซะ เดี๋ยวอิดจะตายซะ ไม่ขี้เลยนะครับตีไปแค่ 9,000 เท่านั้นเอง โอเคก็แยกย้ายกันแล้วฮะจังหวะนี้ รอบต่อไปนะครับหลังจากที่เขาฟ้าผ่าแล้วก็แน่นอนว่าเป็นโลงแล้ว แต่โลงเนี่ยจะใส่ตัวไหน ต้องลองดูฮะ ผลไม้นี่เสีย turn นะครับ ไม่งั้นได้ damage ทั้งอิด ทั้งตัวอื่นด้วยนะฮะ ก็ตามนั้นครับผม
กินหน่อยไหมผลไม้มาแล้ว
ต้องยัดความเร็วฮะต้องเร็วกว่านี้ฮะ เพราะว่าเราถอด speed แทบทั้งตัวแล้วนะฮะโอเคเราโดนในสลบ เราโดนสลบต้องให้เพื่อนช่วย เพื่อนเล่นเกมมาแล้ว ดูก่อนว่าเขาจะช่วยเราได้หรือเปล่า <laughs> ช่วยไม่ได้นี่ก็น่าจะเรียบร้อยฮะ GG ฮะ โอเคก็ damage ไม่พอนะครับลงมันค่อนข้างถึก เอาล่ะผลไม้นะครับ ผลไม้ตีไปนะครับตีไปในส่วนของข้างบนก็ได้นะเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมจะตีแต่ถ้าไม่ตีนี่ก็เพื่อนเราน่าจะตายนะครับ โอเค เห็นไหมฮะหลบลูกไฟได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งฮะ โดนไป 1,900 ถือว่าเบานะฮะ โอเคก็กดเร่ง50นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองยัด damage ที่ บอสเลยแล้วกันนะครับมาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้ โดนไปฮะ ตามชุดอยู่นะครับ อิดเนี่ย damage ถือว่าจัดเต็มมากในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเลือดของเขาเนี่ยเหลือแค่ติ่งเดียวเท่านั้นยิ่งเลือดน้อยยิ่ง damage แรง แรงขึ้น 25% นะครับตามเลือดที่หายไป นี่โดนไปฮะ 1,500 1,500 1,500 4 ดอกนะครับรอบหน้าเนี่ยถ้าไม่มีใครตายก็น่าจะผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ หรืออาจจะผ่านที่รอบนี้เลยเป็นผลไม้นะครับต้องดูว่าเขาจะปาดอกเท่าไหร่โอเค700 700เรียบร้อยครับเป็นไงฮะก็ผ่านแล้วมันอยู่ที่ทีมเวิร์กนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะช่วยทีมได้ขนาดไหนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับการลงท่านเขาเราก็จะได้รับตาสัตว์เลี้ยง แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับเพื่อเอาไปเปิดหาสัตว์เลี้ยงได้อีกนะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการเปิดนะเปิดแล้วได้อะไร ก็แน่นอนนะกดเข้าไปที่ฟักไข่ได้เลยนะครับมันก็จะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้นั่นเองก็กดเปิดไปครับผมเพราะว่ามันใช้แค่70อันวันหนึ่งเราลงนี่ก็น่าจะได้ครบแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผมได้ชิ้นส่วนของตัวเขียวมาโทษเกลือฮะ คลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับการลงท่านเขาระดับราชันหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ยังลงไม่เป็นก็เอาไปฝึกลงกันได้นะครับขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe หน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้ว